รีวิวตอนเดียวเพลาลอยให้เบิ่งแน่เสี่ยยะเอามามื้อนี้เอาเข้ามาแล้วหนึ่งคันนะครับผมหัวแต่แต่งเสร็จมาหมาดๆพร้อมล้างนะครับผมแล้วก็จะส่งมอบให้คุณลูกค้านะครับพี่น้องครับ ก็เลยถือโอกาสมาตอบคอมเมนต์นี้แล้วก็รีวิวสู่พี่น้อง FC เบิ่งครับ เป็นรถรีโวเครื่อง 2.8เด้อพี่น้อง รถคอกเพลาลอยนะครับ รถที่เสี่ยยะเอามาขายเป็นรถคอกเนี่ยครับต้องบอกจังสันจังสี่เด้อว่าพี่น้อง ต้องบอกว่าเป็นรถเดิมนะครับผมรถที่บ่เคยผ่านการบรรทุกของหนักบ่เคยแล่นงานหนักบ่เคยแล่นทางไกลเลขไมล์หลักหมื่นโลบ่ข้าม100,000โลนะครับพี่น้องจะอยู่ประมาณ 40,000 50,000แล้วเป็นรถตั้งแต่ปี 2020 ถึงฮอด 2024 นะครับรถต่ำปีกว่านั้นเสี่ยยะบ่ได้ขายนะครับต่ำกว่าปี 20 เสี่ยยะบ่ได้ขายนะนอกจากที่ขายก็คือลูกค้าเอามาเทิร์นเพื่อเอาคันใหม่แล้วเฮาได้รถลูกค้ามาอันนั้นเฮาขายรีวิวตามสภาพเก็บงานให้แต่ขายราคาถูกนะครับพี่น้อง แต่ตอนนี้มีอยู่หนึ่งคันเป็นเครื่อง 1.9 แต่มื้อนี้สิรีวิวคอกรีโวเพลาลอย เครื่อง 2.8 ให้เบิ่งนะครับผม แล้วเสี่ยยะเอามานี่ครับ เอามาแต่งของใหม่ให้หมดแสนกว่าบาทจัดให้ฟรีนะครับพี่น้องครับเอ้าเริ่มจากคอกสแตนเลส9ชั้นครึ่งนะครับ พี่น้องบ่มักคอกอยากได้ตู้ทึบบอกเสี่ยยะเสี่ยยะจัดให้จัดให้ตลอดบ่ขัดพี่น้อง FC ครับผม ด้านล่างครับ กระทะพาเอ้ยบ่แมนแหนบโช้คโช้คซีตุนจัดให้ฟรีแหนบกระดานแหนบ10ล้อพี่น้องอยากได้จักแผ่นแจ้งมานะครับผมเอามาเบิ่งทางพี่ครับ นี่มีตัวลงตัวล็อกมีตัวล็อกท้ายให้เรียบร้อยครับ เอาไปใส่งานนะครับ นี่คอกเพลาลอย นี่เพลาลอยเบิกใหม่แล้วก็ใส่เป็นแม็กเพลานำนะครับ พี่น้องบ่มักแบบพี่อยากได้เป็นแบบกระทะนะครับ พี่น้องถ้าพี่น้องบ่มักรอ อยากได้กระทะธรรมดาบอกครับจัดให้ได้ครับผมยาง XCD2 มิชลินพร้อมนะครับผมเสริมแหนบเสริมโช้คให้เรียบร้อย เอาไปแลนงานได้เลย5ตันสบายสบายครับพี่น้อง ที่สำคัญโปรโมชั่นฟรีดาวน์ครับอ่ะรถหัวแต่เอาเข้ามายังบ่ทันได้ล้างเด้อหัวแต่แต่งแล้ว เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ เลขไมล์คันนี้อยู่แค่ 70,000 โล เห็นบ่ยังเสี่ยยะบอกไว้ว่าเสี่ยยะเอารถไมล์หน่อยๆมา ได้เบาะหนังครับพี่น้องครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2022 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 22 ฟรีดาวน์งบ 500,000นะครับ งบ 500,000ฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ 8,000 บาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนจากพี่น้อง เอามาเบิ้งห้องเครื่อง นี่ เดี๋ยวเล็กน้อยกำลังสีล่าง ถือโอกาสรีวิวไปเลยนะครับผม รถบางเดิมสวยสังเกตหัวน็อตเห็นว่าฝากระโปรงเดิมหมดเบรก ABS แต่ว่าเวลาใส่เพลาแล้วเขาสิตับเบรกออกใส่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อใส่เบรกมือบ่ได้ ต้องเวลาจอดก็คือเหยียบคลัตช์นอกจากพี่น้องสิไปต่อเบรกไฟฟ้าเบรกลมใส่แทนเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้คือ คนรถเลนรถคอกเขาหูกันอยู่แล้วนะครับคันหน้าเดิมหมด RU LU ลุงกับ U ตอนนี้ลุงเป็น อันนี้ อย่างมนตีเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องลุงยู สวยงามด้านหน้าครับพี่น้องผู้ลังคนบอกว่าข่อยบ่ได้เน้นรอเน้นใส่งานเอาแม็กเอาล้อกระทะแต่ถ้าอยากเน้นรอเอาแม็กซิ่งขอบหน้าแม็กคู่หน้าขอบ18แจ้งได้เสี่ยยะจัดให้นะครับพี่น้องครับเดิมหมดสวยงามนะครับผมนี่หล่อๆแบบนี้ถูกใจพี่น้องบ่ค่างวด 8,000 งบ 500,000 ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนครับพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งอยู่กดไลค์กดแชร์เสี่ยยะไปขอให้เป็นผู้ใจบุญคือจังพระเวสสันดรนะครับพี่น้องขอให้ได้รับพร10 ประการเหมือนนางอุสดีขอให้สวยรวยมีวาสนาบารมีเหมือนนางวิสาขาขอให้มีสติปัญญาเหมือนพระสารีบุตรขอให้มี อย่างล่ะ มีปาฏิหาริย์นะครับมีอิทธิฤทธิ์เหมือนพระอย่างบุลืมแล้วนะครับพี่น้องเอาซ้ำนี่นะอวยพรซ้ำนี่ขอให้โชคดีมีความสุขทุกผู้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์เสี่ยยะไปเอามื้อนี้เสี่ยยะไปก่อนขอบคุณพี่น้องหลายๆสวัสดีครับ